จีนใช้ไพ่เด็ดแร่หายากกดดันสหรัฐวิกฤตที่ไม่เคยเกิดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ในเกมการค้าระหว่างมหาอำนาจข้อได้เปรียบมักมาจากการควบคุมทรัพยากรสำคัญ และนี่คือสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญในขณะนี้ คำถามคือ ทรัมป์ยังเหลือ trump card หรือไพ่เด็ดในมือเพื่อใช้ต่อรองกับจีนหรือไม่ บทวิเคราะห์ล่าสุดชี้เห็นว่าคำตอบอาจเป็นไม่ แร่หายากเป็นอาวุธสงครามเศรษฐกิจของจีน จีนได้เดินหมากสำคัญโดยการควบคุมการส่งออกแร่หายากหรือ Rare Earth Elements ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงและการทหาร การวิเคราะห์ด้านการทหารชี้ชัดว่า การตัดขาดหรือจำกัดการส่งออกแร่หายากของจีนจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสายการผลิตยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยของสหรัฐอาทิ เครื่องบินรบรุ่น F-35 เรือดำน้ำชั้นนำที่ทันสมัยที่สุด จรวดครูซโทมาฮอค ระบบเรดาร์ทุกประเภท อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนรุ่นสูง อาวุธนำวิถี smart bomb โดยสรุปคือยิ่งอาวุธมีเทคโนโลยีสูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องการแร่หายากเหล่านี้มากขึ้นเท่านั้น มาตรการเด็ดขาดเริ่มต้นธันวาคม 2565 นโยบายของจีนจะบังคับใช้อย่างเป็นรูปธรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2565 โดยจะห้ามการขายแร่หายากให้กับผู้ซื้อทุกหน่วย ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาวุธ ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อม หมายความว่ากำลังการผลิตอาวุธสมัยใหม่ของโลกตะวันตก รวมถึงญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ อาจถูกควบคุมกำเนิดโดยนโยบายนี้ เหตุการณ์ระดับนี้ไม่เคยเกิดขึ้น นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลง ปฏิกิริยาสหรัฐและข้อตกลงแลกเปลี่ยนหรือ เมื่อไม่มีไพ่เด็ดในมือ รัฐบาลสหรัฐเริ่มแสดงท่าทีผ่อนปรน ล่าสุดรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐ ได้เสนอขยายเวลาการยกเว้นภาษีสินค้าจีน ซึ่งจะหมดอายุในเดือนพฤศจิกายนนี้ออกไปอย่างต่อเนื่อง เป็นการแลกเปลี่ยนกับการที่จีนระงับมาตรการควบคุมแร่หายากไว้ชั่วคราว อย่างไรก็ตามคาดได้ว่าจีนมีแนวโน้มจะเมินข้อเสนอเจรจาดังกล่าว เนื่องจากอยู่ในตำแหน่งได้เปรียบ ผลกระทบวงกว้างสู่ตลาดพาณิชย์และชิป AI นอกจากกะด้านการทหารแล้วกฎระเบียบใหม่ของจีนยังเปิดช่อง ให้สามารถระงับการส่งออกแร่หายากสำหรับการผลิตชิป AI ได้ หากมีโอกาสที่ชิปเหล่านั้นจะถูกนำไปใช้ในทางการทหาร หากจีนตีความกฎนี้อย่างเคร่งครัด ผลกระทบจะกว้างไกลทันที เนื่องจากชิป AI ส่วนใหญ่ล้วนมีศักยภาพในการประยุกต์ใช้ด้านการทหารทั้งสิ้น แม้จะมีข้อกังวลว่าการจำกัดส่งออกอาจย้อนกลับมาทำลายอุตสาหกรรมชิปของจีนเอง แต่ข้อมูลชี้เห็นว่าจีนมีความพร้อมในระดับหนึ่ง โดยปัจจุบันจีนเป็นผู้ผลิตชิประดับ Legacy Chip ขั้นต่ำ 28 นาโนเมตรขึ้นไป รายใหญ่ของโลกคิดเป็นสัดส่วน 16%ของตลาดโลกในปี 2022 และมีแผนขยายไปถึง 30%ภายในปี 2030 ขณะเดียวกันความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีขั้นสูงก็เป็นที่ประจักษ์ จากการที่หัวเว่ยสามารถผลิตสมาร์ทโฟน Mate 60 ที่ใช้ชิป 7 นาโนเมตรจากบริษัท SMIC ของจีนได้เอง แล้วทรัมป์จะตอบโต้อย่างไร เมื่อไม่มีไพ่เด็ดในมือ ยุทธศาสตร์ที่คาดว่าทรัมป์จะใช้คือ การเจรจาป่าล้อมเมือง โดยพยายามสร้างแนวร่วมระหว่างประเทศ เพื่อกดดันและแยกจีน ท่าทีที่อาจเห็นได้คือ การเผยแพร่ข้อความและตั้งประเด็นใหม่ๆ เพื่อข่มขู่จีนเป็นระลอก การออกมาตรการที่สร้างความผันผวนให้กับตลาดการเงินโลกเป็นระยะ การกระทำเหล่านี้ยังอาจทำให้ประชาคมโลกตั้งคำถามว่า ทีมของทรัมป์มีส่วนได้เสีย หรือแสวงหาผลประโยชน์จากการที่พวกเขาก่อความผันผวนให้กับตลาดหุ้นที่พวกเขาก่อขึ้นเองหรือไม่ แหล่งที่มา ข้อความดั้งเดิมโดย นายธีรชัย ภูวนารณานุบาล รองนัดหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง วันที่ 16 ตุลาคม 2565